บ่มีนี่หว่า คิดไปเอง ว้าว เรียบร้อย
จ้าเออุ๋ม
โอ้ยอิ๋มฉันตื่นเบิด
เอ้า คุณคือตื่นแฮงแท้อุ๋ม
โอ้ย กับคุณมาบ่ให้สุ้มให้เสียงเนาะ
เอาติ เอาอุ๋มน้ำ
ขอบคุณ
มื้อนี้กินมาม่าติอุ๋ม
แม่นอิ๋ม
มีไก่นำติ
แม่น ไก่พอดีว่าฉันบ่ค่อยอยากแหมก็เลย อ่ะ เอาให้คุณไปเลย
เอาติ เอา อุ๋ม
หึ
เป็นหยังคุณคือให้ไก่ฉัน
เอากะ ฉันบ่อยากแหม ฉันเห็นว่าคุณมักกิน ฉันก็เลยสิให้คุณ
ติอุ๋ม คุณเสียสละให้ฉันติ
แม่น
แต่ว่าพอดีตอนฉันย่างมาหาคุณแหม ฉันปวดขา แล้วบัดทีนี้ อีแม่เคยบอกให้ฉันฟังว่าคันปวดขานั่นน่ะ แสดงว่าเป็นโรคเกาต์ แล้วเป็นโรคเกาต์นี่กินสัตว์ปีกบ่ได้แหมอุ๋ม
เอาอิ๋ม
ฉันก็เลยกินไก่บ่ได้
กินโลดอิ๋ม มันบ่เป็นหยังดอก
บ่อุ๋ม ฉันบ่เสี่ยงดีกว่า เอาอุ๋ม เอาไก่คืนอุ๋ม
ก็ได้
ฉันมีวิธีดีๆ เอาอุ๋มสลับจานกันเลย
เอาติ
แม่น จังแล้วอุ๋ม มามามา เป็นไดอุ๋ม ฉันฉลาดบ่ ส่ำนี้ฉันก็บ่ได้กินไก่แล้ว เย้ มาอุ๋มกินเลยเนาะ
โอเค กินเลย
อุ๋มได้กินไก่ อุ๋มกินเลย อุ๋มกินเลย ฉันบ่ได้กินไก่ อุ๋มกินไก่นำ กินอยู่ กินบ่ กินไปเลย จานฉันไม่มีไก่แล้วจะมีอะไรไหมนะ อะไรแข็งๆ ผมเลยกินไก่ เนี่ยผมเลยกินไก่ ฮันแน่ฮันแน่เฮ็ดสีหนา ทำทางง่องไปอุ้ม
อิหยังวะ
อุ้ย กามอีหยังอ่ะ เปิดเบิ่งดีกว่า เจอกามอีหยังกับบ่รู้อุ้ยน่าตื่นเต้น อุ้ยอุ๋ม ฉันได้กินกุ้งเย้ คุณได้กินไก่ฉันได้กินกุ้ง
ก็แม่นไงอิมจานกุ้งมีกุ้ง
เย้ฉันไม่ได้กินไก่ฉันได้กินกุ้ง <laughs> อุ๋มฉันรู้ท่านคนอยู่ดอก คงเป็นจะแซ่บให้ <laughs> อุ๋มไม่เป็นหยังดอกเด้อกินไก่ก็แซ่บคือกัน ถึงคุณจะไม่ได้กินกุ้งแต่ว่าไก่ก็แซ่บคือกันนะอุ๋มนะ
ก็สิว่าฉันบ่ได้กินกุ้ง ก็นี่เด็กกุ้งฉัน
อ๋อดีอุ้ยเซอร์ไพรส์จานคุณกับมีกุ้งคือกันจ้านี่อ๋อ ทุกสิ่งนี่เอง
แม่นอิมจานฉันก็มีกุ้งคือกันแถมยังได้กินไก่นำเสียดาย คุณบ่ได้กินไก่เนาะ แซ่บๆอิ่มเลยมื้อนี้ โอ้ย
อุ้ม ฉันปวดขาตัวฉันก็เลยบ่กินไก่
เอาติ
แม่นคุณลืมละติ
แต่ว่าไก่แซ่บๆเด้มื้อนี้
บ่หยัง